ดีที่ปีเขามีมีทำขู่เขาหน่อยทำขู่แล้วเขาไม่กล้าขึ้นเยอะแต่ถ้ามันยิงดีๆเลยนะ พังไปแล้ว
อุ้ย
ฮะ
ต้องถ่ายต้องถ่าย
เต็มลังเลย ไม่เหมือนไอ้แว่นไอ้แว่นไม่กล้านะแมวนั่งซัดมาเต็มลังเลย
โอ้ยเฮียนั่นไอ้แม่ชอบชิ่งวิน
สวยงามไปส่งนะสอแบงค์
นี่ไง
เอ้ย เอ้ย <laughs> ทำเป็นห้ามที่บอกก็ยิงเลยยิงเลย <laughs> โอ้ย น่าจะใช่ฮะ เฮ้ยเนี่ยลุงอาร์ตของแท้ กวาดทั้งคนทั้งบอล
ได้เหงื่อเพราะอากาศร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเข้าหน้าเมื่อกี้นี่ทั้งบอลทั้งตีนเลย <laughs> ลอยมาเต็มที่แล้ว <laughs> สีเขียวได้อยู่นะได้สองแชมป์อยู่นะ
ได้แชมป์หนึ่งแต่เสมอ
<laughs> เฮ้ยแบงค์ยังสุดยอดอ่ะโคตรเก่าอ่ะแบงค์อ่ะ เฮ้ยนิดเดียว
เออไปแดก
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้นั่นเลิกซื้อถูกตัวด้วยนะเนี่ย
โทรศัพท์บังแล้วกัน
ปิงสบายเลย
โทรศัพท์ ระวังให้โดนเขายิง เลี้ยงเป็นเป้าล่อเลยอะ ตายแล้วมึงภาพ
เฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้า
ยังยังยัง
หลังเข้า
ยังไม่มี
เฮ้ยอย่าขู่ดิ
นี่ไง
วันนี้บอลอะไรเตะบ้างเนี่ย
แมนซิตี้ไงชิงแชมป์ไง
โอ้โหเจอกับอะไร
โดนนำแล้วเหรอ จริงเหรอ
แมนซิตี้แม่งเอาสำรองลงอย่างเดียวเลย
ไม่ชิงแชมป์ไม่ใช่เหรอ
ชิงอะไร
เอฟเอคัพไง
อ๋อเอฟเอครับเหรอเจอกับอะไรแมนยู
เจอกับคริสตัลพาเลซ
โอ้ยเจอพาเลซ เอ้แมนซี